A I.
จะเหลาหูฟังไร้สายยี่ห้อไหนดีราคาไม่เกิน สองพัน บาทน่าใช้สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน
sixty-seven.
หูฟังเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่หลายคนเลือกใช้งานกัน โดยเฉพาะหูฟังไร้สายหรือ ที ดับเบิลยู เอส
True Wireless Stereo.
วันนี้เซอร์นุกไฮเทคจะมารวบรวมตัวเลือกดีๆที่น่าใช้ โดยรอบนี้เรามาดูกับหูฟังไร้สายยี่ห้อไหนดีราคาไม่เกิน สองพัน บาทกันครับ แนะนำหูฟังไร้สายยี่ห้อไหนดีปี สองพันยี่สิบสี่ ดีไซน์ดูดีพกพาสะดวก
one. Soundcore A twenty i True Wireless.
เริ่มต้นกับหูฟังไร้สายของ Soundcore จากผู้ผลิตอุปกรณ์เสริมดัง Anker จุดเด่นรุ่นนี้คือกันน้ำ ห้า ใช้งานได้นานถึง เก้า ชั่วโมงรวมกับเคสได้ สิบเก้า ชั่วโมง ดีไซน์โดดเด่นและทนทานในราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท
two Jabra Elite two.
หูฟังในราคาไม่แพงของ เจ บี อาร์ เอ ที่สามารถฟังเพลงจากหลากหลายแหล่งที่ไม่ดีเลย์พร้อมกับไมโครโฟนทั้งหมด สอง ตัว พร้อมกับมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี ห้าสิบห้า ใช้งานได้ เจ็ด ชั่วโมง หาโค้ดดีๆทางออนไลน์รุ่นนี้ อาจจะได้ราคาไม่ถึงพันบาท แอดเจอที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท
three J B L Tune Flex.
ใครไม่ชอบหูฟังแบบ In-Ear รุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจเพราะสามารถใช้งานได้ทั้งแบบสเตอริโอหรือ single ear ได้สบาย พร้อมกับ driver สิบสอง มิลลิเมตรใช้งานได้นานสุด ยี่สิบ ชั่วโมงในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท
four. Earfun Air two.
หูฟังไร้สายน้องใหม่อีกค่ายในราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ที่ได้ระบบ Hi-Res Audio พร้อมกับ ซี โอ ดี ให้คุณภาพเสียงดีกว่าเดิม สาม เท่าใส่สบายกับจุกให้เลือก สี่ แบบ และยังสามารถใช้งานได้ยาวนานแถมเบาสบายเพียง สี่จุดห้า กรัม
five Soundpeats Mac True Wireless.
หูฟังไร้สายที่มีราคาไม่แพงเลยแค่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถใช้งานแยกข้างได้กันน้ำได้ระดับ เจ็ด แถมใช้งานแบตเตอรี่ใช้งานได้นานสุด เก้า ชั่วโมงแต่รวมกับเคสแล้ว หกสิบ ชั่วโมง แต่อาจจะมีข้อสังเกตกับไมโครโฟนหน่อยนะว่ายังไม่ดีในการพูดคุย
six. Soundpeats Life.
หูฟังไร้สายอีกรุ่นของค่าย
Soundpeats.
ที่มีราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ได้ทั้ง game mode ตัดเสียงรบกวนได้ไมโครโฟนพร้อมกับ เอ ไอ Enhance Tech ทำให้ลดเสียงรบกวนได้แต่ว่าใช้งานได้ ห้า ชั่วโมง แต่ราคานี้ได้ขนาดนี้มันน่าสนใจมากๆ ครับ
seven. Huawei FreeBuds five i.
หลายคนอาจจะลืมไปแล้วว่า FreeBuds ห้า ไอ ทำตลาดอยู่ในกลุ่มล่างได้ทั้งไมโครโฟนที่ชัดเจนรองรับเสียงแบบ Hi-Res และยังใช้งานได้นานสุด ยี่สิบหก ชั่วโมงด้วยราคาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็น่าใช้งานอยู่นะ
eight. Realme Buds T three hundred.
หูฟังไร้สายราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทกับไดรเวอร์ ขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วให้แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานพร้อมกับลดเสียงรบกวนได้ สามสิบ เดซิเบล และฟังเสียงรอบทิศได้คุ้มจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสนุกไฮเทค จะช่วยคุณเลือกซื้อหูฟังไร้สายยี่ห้อไหนดีได้อย่าลืม เลือกที่เหมาะกับความชอบและไลฟ์สไตล์ของคุณนะครับ ที่มาสนุกไฮเทค
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ